สมองแน่เนี่ยเดี๋ยวขี้ไล่นั่นอายคนแน่เจ้าอ้ายๆให้ถามแน่เกิดมาแต่น้อยเท่าไงในชีวิตนี่เคยอายคักๆจักเทียมีบ่
ยัง มันเคยมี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 
อายอยู่ไสล่ะพี่
ก็นอนอยู่หน้าข่อยก็ไล่นกขุม
ไล่นกคุม
นกขุมหน้าข่อยจังได้ไปหลายก็ดอกเรียบมันวะ
เมื่อไรบันได
อุ้ยคันเสียวซิ่งไปห่างเขายามันหล่นซิ่ง
เอายังห่างมัน
ขี้ข้านห่างไหลเขียว
เอายังห่างพี่
ก็เลี้ยวแหสิบสองศอกไปห่าง
บุ้ยคือปวดแต่ว่า
ครึ่งแหสิบสองศอกออกดีๆเดี๋ยวมันจะเคาะปุ่มจิกปุ่มหั่งแตกวึ่มพอลูก
โอ้
ซุมันเข่าซ่าเนี่ยก็มือกวดต้อมต้อมยู่เขายู่เขาตุ่มตีนแหดีๆบีบหัวมันตายเทออกกองเอเล่อยู่มีตะไคร้หน่อยจากกอง
อุ้ยมือก็
สภาวะนกขุมมันสิลึงมือแท้มือตุ่มเขาตุ่มเขาเนี่ยมา สงสัยมองนี่แล้วเว้ย
เขาตาเขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้
จัก
นี่ละคอยอายตาไล่ขาใกล้เจ้าของ
โอ้